ช่องนี้เพื่อพ่อ FahSharnatda สิริยงค์สวัสดีค่ะ พิชิตล้านด้วยโลกภายในบทที่ 12 ปาฏิหาริย์แห่งชีวิต คนทุกคนมีปาฏิหาริย์แห่งชีวิตของตัวเอง หากคุณมีความเชื่อว่าสักวันหนึ่งจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณ คุณเก็บและมีความเชื่อแบบนี้ติดตัวมาตลอด ถึงแม้ว่าไม่รู้ว่าวันนั้นจะมาถึงเมื่อไหร่ แต่มันจะเกิดขึ้นกับคุณวันหนึ่ง หากคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากร่ำรวย คุณจะต้องรู้เคล็ดลับเสียก่อน ว่าจะรวยได้อย่างไร คุณจะต้องรู้ทางลัด คุณจะได้เจอปาฏิหาริย์ ซึ่งความรวยในที่นี้ไม่ใช่หมายความว่าความรวยแค่ทางด้านการเงิน แต่มันหมายถึงความรวยในทุกด้านของชีวิต คุณจะต้องเชื่อว่าปาฏิหาริย์มีจริง และคุณจะต้องเชื่อว่าปาฏิหาริย์สามารถสร้างได้ โดยการที่คุณวางจิตใหม่ และเปลี่ยนความคิดเพื่อที่จะได้เปลี่ยนการลงมือทำและเปลี่ยนชีวิตของคุณ ไม่ใช่มานั่งรอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาประทานพรให้กับคุณ หรือรอปาฏิหาริย์แต่คุณสามารถเสกสร้างเนรมิตชีวิตของคุณได้ด้วยตัวคุณเอง คุณเคยเห็นคนรวยที่มีเงินในบัญชี100 ล้าน แต่ไม่มีความสุขไหมคะ คุณเคยเห็นคนรวยแต่ป่วย เครียด ขี้เหนียว เป็นโรคร้ายหรือเปล่าคะ คุณเคยเห็นคนรวยที่ดีกับเราในช่วงแรก และพอสักพักก็เป็นตัวของตัวเองออกมา คุณเคยเห็นคนรวยที่ไม่เคยไว้ใจใครไหมคะ คุณเคยเห็นคนรวยที่กลัวตัวเองโดนเอาเปรียบไม่มั่งคั่งเหลือเฟือไหมคะ หากคุณเรียนกฎแห่งแรงดึงดูด คุณจะมั่งคั่งเหลือเฟือในทุกด้านของชีวิต คุณจะแบ่งปันเป็น คุณจะไม่ใช่คนรวยที่ป่วย คุณจะไม่ใช่คนรวยที่ไม่มีความสุข คุณจะไม่หวง คุณจะรวยแบบถาวรและเสถียร คุณจะต้องเช็คที่จิตตั้งต้นของคุณนะคะ ว่าจริงๆแล้วคุณปรารถนาความรวยเพราะอะไร เพื่อตัวเอง เพื่อผู้อื่น เพื่อช่วยเหลือผู้คน หากคุณปรารถนาความรวยเพื่อตัวเอง คุณจะหืดขึ้นคอมากๆ หรือคุณอาจจะไม่มีวันมั่งคั่งร่ำรวยเลย หากจักรวาลแห่งนี้รู้ว่าคุณรวยเพื่อตัวเอง ก็เปรียบเสมือนแสงหิ่งห้อยที่มันเป็นเพียงแค่แสงเล็กๆ เพียงขยี้ตาก็มองไม่เห็นแสงนั้นละ และถ้าหากบุญเก่าที่เคยทำมามันช่างน้อยนิด บุญใหม่ก็ไม่ได้เคยทำเพิ่ม จักรวาลก็จะมองเห็นคุณเหมือนแสงหิ่งห้อยเล็กๆแบบนั้นล่ะค่ะ แต่พอคุณมารู้กฎแห่งแรงดึงดูด หากฉันรวยฉันจะช่วยคน แต่ในความเป็นจริงคุณยังไม่สำเร็จเลย แต่คุณเลือกที่จะออกมาช่วยผู้คนแล้ว ดังนั้นจักรวาลจะมองเห็นคุณ เพราะคุณรู้ความลับแล้ว และคุณไม่ได้เก็บความลับนี้ไว้คนเดียว และแสงที่จักรวาลมองเห็นคุณ ก็จะกลายเป็นแสงตะเกียง คุณเริ่มออกมาแบ่งปันกับคนที่คุณรู้จัก รวมไปถึงสื่อโซเชียลต่างๆ เพื่อเผยแพร่กฎแห่งแรงดึงดูด จักรวาลจะส่งผลลัพธ์ให้กับคุณ จักรวาลเห็นว่าคุณรวยไม่ใช่เพื่อตัวเองและไม่ใช่เพราะความโลภ คุณรวยเพื่อแบ่งปัน คุณรวยเพื่อให้ คุณเริ่มช่วยคนจากหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่นคน และสิ่งที่คุณจะต้องทำคือการตั้งเป้าช่วยคนหากเป้าหมายของคุณใหญ่ และคุณจะต้องทำใจยอมรับว่า คุณจะต้องเจอบททดสอบบทพิสูจน์จากจักรวาล อันนี้คือวัคซีนที่คุณจะต้องรู้ หากคุณต้องการเงิน100 ล้าน คุณก็จะต้องช่วยเหลือคน100 คน ให้มีคนละ1 ล้าน และคุณจะต้องคิดว่าคุณจะช่วยคนเหล่านั้นอย่างไร และหากตอนนี้คุณมีเงินอยู่10 ล้านแล้ว จักรวาลจะไม่ส่งบททดสอบแบบเดิมมาให้กับคุณ เขาจะส่งอะไรที่มันใหญ่กว่าเดิม ท้าทายกว่าเดิม แต่ขอให้คุณจงรู้ไว้ว่า อะไรที่เกิดขึ้นกับคุณกำลังนำพาคุณไปสู่จุดที่ดีกว่าเสมอ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณจักรวาลส่งสิ่งที่ดีที่สุดมาให้กับคุณเสมอ จักรวาลจะรับรู้ทันทีว่า อ๋อ คุณโอเคนะ เฮ้ย คุณสู้นะ แสงในตัวของคุณมันก็จะใหญ่เบิ้มเพื่อช่วยคน คุณจะต้องวางจิตดีๆนะคะ หากคุณวางเป็นตัวเงิน คุณจะโลภแบบไม่รู้ตัว ให้คุณตั้งเป้าเป็นการช่วยคนนะคะ คุณจะได้ไปโฟกัสที่การช่วยคนมากกว่าตัวเงิน และคุณก็จะต้องตั้งเป้าหมายให้สอดคล้องกับจำนวนเงินที่คุณต้องการ ยกตัวอย่างเช่น เป้าหมายของคุณคือ100 ล้าน คุณต้องการช่วยคน 10,000 คนให้มีรายได้เข้าบ้านบ้านละ 10,000 บาท และถ้าหากคุณตั้งเป้าเป็นจำนวนเงิน และไม่มีการตั้งเป้าช่วยคน จักรวาลจะมองไม่เห็นแสงในตัวคุณ และเป้าหมายของคุณอาจจะไม่มีวันไปถึง และเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณตั้งเป้าช่วยคน จักรวาลจะเทผลลัพธ์พร้อมกับบททดสอบมาให้กับคุณ เพราะจักรวาลอยากรู้ว่าคุณจะเอาจริงใช่ไหม หากคุณจะเปลี่ยนผลลัพธ์บทพิสูจน์ก็ต้องแรง ซึ่งคุณไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ หากคุณผ่านปัญหาหรืออุปสรรคไปได้ ของขวัญชิ้นใหญ่หรือสิ่งที่คุณปรารถนา คุณจะได้ถึงเป้าหมายนั้นแน่นอน หากคุณไม่ตั้งเป้า
หาก
คุณไม่ร้องขอต่อจักรวาล จักรวาลก็จะไม่ส่งผลลัพธ์มาให้คุณ หากคุณยังคงตั้งเป้าแบบเดิมเหมือนเดิม จักรวาลก็จะส่งผลลัพธ์แบบเดิมมาให้คุณจักรวาลนะคะ พร้อมเคียงข้างคุณ พร้อมสนับสนุนคุณ หากคุณ say yes กับจักรวาล ว่าคุณเอา คุณไป คุณผ่านได้ ไม่ว่าบททดสอบใดๆ คุณก็ผ่านได้ คุณจะช่วยคน หนูจะช่วยงานพ่อเอง จักรวาลนะคะ จะส่งผู้คนเหตุการณ์สถานการณ์มาจนคุณงง อยู่ดีๆ ก็มีเงินเข้ามา อยู่ดีๆ ก็ประสบความสำเร็จแบบง่ายๆ สบายๆ คุณจะมีความรู้สึกที่อิ่มเต็ม คุณจะมีความรู้สึกที่อยากจะช่วยคน อยากทำบุญ อยากให้ อยากรับใช้ผู้คน เพื่อให้เขาเหล่านั้นได้ตื่นรู้ในกฎแห่งแรงดึงดูด ให้เขามีชีวิตรอดรุ่งเรืองเฟื่องฟูไปด้วยกันกับเรา และปาฏิหาริย์จะไม่มีวันเกิดขึ้นเลย หากคุณมีจิตตั้งต้นที่เป็นความโลภความอยาก ดังนั้นคุณจะต้องมีจิตตั้งต้นที่ดี คุณตั้งเป้าเงินเท่าไหร่ คุณจะต้องตั้งเป้าช่วยคนเท่านั้น และคุณจะต้องยอมรับและเข้าใจอย่างหนึ่งว่า ระหว่างทางที่คุณเดินไปสู่เป้าหมายของคุณ จักรวาลจะส่งมาถามคุณตลอดทาง ว่าคุณแน่ใจใช่ไหม คุณจะเอาใช่ไหม คุณเอาจริงใช่ไหม เจอบทพิสูจน์ไปต่อได้ใช่ไหม หรือคุณจะหยุดหรือตายกลางทาง คุณจะต้องบอกกับตัวเองเสมอนะคะ ว่าคุณพร้อมไปต่อ จนกว่าจะถึงเป้าหมายของคุณ เพราะเป้าหมายของคุณไม่ใช่เพียงคุณเพียงคนเดียว แต่เป้าหมายของคุณเพื่อการช่วยคน คุณจะต้องยกใจให้ใหญ่กว่าปัญหา มองปัญหาให้เป็นเรื่องเล็กให้ได้ หนักกว่านี้ก็เจอมาแล้ว ปัญหาแค่นี้ไม่ได้กินฉันหรอก ปัญหาเหมือนเม็ดทราย เขี่ยนิดเดียวก็ออกแล้ว ปัญหาเป็นเรื่องขี้ผง เดี๋ยวมันก็ผ่านไป หากคุณรู้สึกว่าคุณแก้ไขอะไรไม่ได้ มันหนัก ขอให้คุณวางใจไปก่อนนะคะ แล้วพาตัวเองไปปล่อยวางไปนั่งสมาธิ และไม่ว่าเป้าหมายของคุณจะใหญ่เท่าไหร่ บทพิสูจน์ของคุณจะหนักหนาเพียงใด ขอให้คุณเชื่อว่าคุณผ่านไปได้ ถ้าทุกคนเชื่อในปาฏิหาริย์แห่งชีวิต หากคุณเชื่อว่าจักรวาลคอยสนับสนุนและเคียงข้างเรา เป็น backup ให้เรา เป็นเส้นที่ใหญ่ที่สุดในโลกให้กับเรา และเมื่อมีคนคนหนึ่งทำได้ เราทำได้ และเวลามีปัญหาเข้ามาอย่าไปโฟกัสที่ปัญหานะคะ ให้โฟกัสที่เป้าหมายของคุณ เมื่อไหร่คุณโฟกัสปัญหา ปัญหาจะขยายทันที เมื่อไหร่ที่คุณโฟกัสเป้าหมาย เป้าหมายจะขยาย เป้าหมายกับคุณกำลังจะวิ่งเข้าหากัน แล้วไปเจอกันที่ความสำเร็จนะคะ ช่องนี้เพื่อพ่อ FahSharnatda สิริยงค์สวัสดีค่ะ